เดี๋ยวจะลงหลังคาป่ะเดี๋ยว
ไม่ลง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  ค่อยลง เนี่ยลงตัวเนี้ยลง ค่อยลง
เหี้ยเหี้ยเหี้ยปีกปีกโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ระเบิด
ปีกหักเฮีย
ลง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 
หักรีบรีบลงรีบลง
เละหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฉียวปีกได้ไงวะ
เยอะ เยอะเรียบร้อยบังดีรออะไรอ่ะอ๋อทำไมก็ไม่ระเบิดวะเริ่มไปเอาของ
เกียดพังอีกแล้วเหรอ
ไอ้มาเมื่อกี้ฟังเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยพาคามือ
ไปอีกแล้ว อ่ะ
กูบอกแล้ว
เอาของเอาของของกูของกูของ
เฮ้ย
เอาไป
คอนเทนต์
เอ้ยไปอีกแล้ว
เอาถังน้ำมันไปถังน้ำมันไป
ไปเลยพี่ตามชื่อเซิร์ฟอะในเกมอะ
ว่า IP เซิร์ฟมันอยู่ไหนวะ
ฮะ
ก๊อปได้ไหม เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เป็นลม
อะไร เอา
เอ้า
คิดโตกดิไม่ถอดเสื้อผ้านะ ตกน่าจะแดกอ่ะ
ไหนเนี่ย
เหี้ยไม่รู้แม่งต้องว่ายน้ำไปไกลแน่เลยเนี่ย กำลังจะเอาเครื่องลงเลย แล้ว
เอา
จมน้ำด้วย เรียบร้อยเสียงระเบิด รออยู่ในนู้น
โอ้ย